มาละเวยมาละวา นะคุณผู้ชมมาแต่ของเก่าของใหม่ไม่เห็นมานะ <laughs> สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่บ้านมีดครูอ๋อนะครับก็วันนี้เราจะมาอัปเดตงานกันหน่อยดีกว่าครับว่าตอนนี้มีอะไรบ้างเนื่องจากว่าสินค้าตัวใหม่ที่สั่งไว้ยังมาไม่ถึงครับพระเหรียญก็ยังมาไม่ถึงคุณผู้ชมอ้อลืมไปแจ้งอย่างหนึ่งนะครับคุณผู้ชมผมได้มีดตัดหวายของหลวงพ่อบุญมา มา3ชุดนะครับเดี๋ยวให้ดูหน้าตาก่อนนะฮะเผื่อใครสนใจจะสั่งจองตอนนี้ยังทันนะครับผมนะชุดหนึ่งราคาอยู่ที่ 2,500 บาทนะครับผมแต่ว่าจะได้เฉพาะคนที่โอนเงินนะครับเพราะว่าผมจะให้ทางวัดส่งไปให้เลยนะฮะเป็นไงบ้างเดี๋ยวผมให้ดูรูปก่อนสักครู่นะครับ สักครู่เนี่ยฮะคุณผู้ชม ก็เป็น มีดตัดหวายฐานฝังมุกนะครับของหลวงพ่อบุญมา แบบนี้นะครับไม่โฟกัสอีกกล้องเดี๋ยวแป๊บหนึ่งฮะนี่ นะครับแบบนี้เลยนะฮะ ก็สงวนสิทธิ์ให้กับคนที่โอนเงินนะครับคุณผู้ชมต้องขอโทษด้วยเพราะว่านี้นะโอนเงินแล้วก็เดี๋ยวผมจะจ่ายนะให้กับทาง ผู้ดำเนินการนะครับแล้วเดี๋ยวให้ทางนู้นไปทางส่งไปคุณผู้ชมเลยนะครับมีจำนวนไม่เยอะมากนะคิดว่าไม่แน่ใจจะถึง10เล่มหรือเปล่าไม่น่าถึงนะ เนี่ยแต่ว่าผมอะได้จองมาแล้ว3เล่ม นะครับจองมาแล้ว3เล่มเพราะว่าจองได้แค่นั้นเนาะแบ่งๆกันนะแต่ถ้าเกิดท่านใดสนใจจองก็ติดต่อได้นะครับเล่มละ 2,500 บาทนะครับผมเดี๋ยวฟรีค่าจัดส่งเนาะนะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะฝั่งหนึ่งจะเป็นรูปพยัคฆ์นะครับผมตอกอักขระชัดเจนเนาะนะนี่ให้ดูชัดๆนะครับ นี่ตรงปลายก็เป็นคาถาแคล้วคลาด นะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น นะพยัคฆ์เหมือนกันนะคล้ายๆเนาะยังคล้ายๆกัน นะก็ท่านใดสนใจติดต่อได้นะครับแต่ก็เป็นระบบโอนเงินนะครับเนาะนะยาว9นิ้วครับยาว9นิ้ว นะ ประมาณนี้เผื่อใครสนใจนะครับรีบจับจองได้เลย ส่วนของวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นงานตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่ามีหลายท่านเนี่ยยังไม่เคยเห็นเนาะเมื่อวานมีคนถามซื้อมีดเชฟกับผมแล้วบอกว่าอาจารย์อยากได้มีดนะแต่ว่าไม่มีลายไม่มีอะไรเงี้ยนะครับผมเนาะผมก็เลยนำเสนอตัวนี้ไปเพราะว่ามันสับกระดูกได้ตัวซองเนี่ยมันจะเป็นซองหนัง PU อัดนะครับแล้วก็เดินด้ายสีน้ำตาลนะก็ดูไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมายแต่ว่าดูเป็นเรียบๆนะดูสะอาดสะอ้านตานะมีกระดุมให้1จุดด้วยนะครับมับเขาให้ ดึงออกมา จะพบว่านี่คือหนึ่งในมีดของงานโอมากาเสะ ที่หลายคนเห็นแล้วรู้สึกว่าน่าจะใช้งานบึกบึนได้ดีเนาะเพราะว่าตัวสันเอยอะไรเอยเนี่ยมันค่อนข้างหนาแล้วฟังก์ชันในการใช้งานค่อนข้างครบครันนะครับเปิดขวดฝาจีบได้ แล้วก็มีตัวทุบกระดูกต่างๆนั้นนะไขน็อตที่เป็นหัวหกแฉกได้ ใบมีดมีการฉลุลวดลายครับแถมรุ่นนี้ป้องกันสนิมเป็นพิเศษด้วยนะสันนาประมาณสัก4 มิลเห็นจะได้ นะความยาวตลอดทั้งชิ้นงานเดี๋ยวผมวัดให้เลยครับ ก็ความยาวจะอยู่ที่11นิ้วนะครับผมสำหรับใบมีดอยู่ที่7นิ้วครึ่ง ด้ามจับเป็นด้ามไม้ดำครับเปิดคมแล้ว 100% นะเป็นงานทรงลักษณะคล้ายๆกับตัวมีดปังตอนะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยดีไซน์ของมันนะทำอะไรได้หลากหลายกว่านะใครที่ชอบแบบทำต้มกระดูกอ่อนนะชอบกินแบบงานแบบอาหารอีสานนะตัวนี้ช่วยได้เยอะนะไม่ว่าจะเป็นการสับ เนื้อหมูหรือการสับกระดูกการหั่นอะไรต่างๆเนี่ยมันทำได้เพราะว่าความคมมันถึงนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูนี่ เอากระดาษที่ลองคมวันนั้นแล้วเนี่ยมาลองให้ดูนะครับเอามุมหนึ่ง นะมันคมแน่นอนนะคุณผู้ชมเนี่ยนะ คือความคมมันหรูหราใช้ได้แต่ว่าดีไซน์ของมันเนี่ย ดูลุยๆแค่นั้นเองนะ ใครสนใจรับนะครับสำหรับเจ้าตัวขันน็อตตัวนี้เนี่ย450ไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ นะมีค่าส่ง50 บาทเนาะพร้อมทั้งมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผม พอดีเหตุผลที่ว่าทำไมผมไม่รอให้ เมื่อสักครู่นะที่ผมขึ้นมีดหมอมีดตัดหวายของหลวงพ่อบุญมาคุณผู้ชมปลุกเสกแล้วนะครับนะ ที่ผมไม่รอให้มาถึงก่อนแล้วค่อยรีวิวไม่ใช่อะไรครับเพราะว่าจำนวนการจัดสร้างมันน้อยถ้าเกิดไม่บอกตรงนี้เดี๋ยวรออีก 2-3 วันเนี่ยมันไม่ทันก็เลยรีบขึ้นให้ก่อนบอกให้ก่อนนะจะได้ให้ทางนู้นนะส่งไปแทนเลย นะทางปลายทางนู้นเลยนะครับนะ ส่งไปให้เลย แล้วก็ในส่วนตัวนี้เนี่ยก็เช่นกันดีไซน์โซ่ทรงองค์เอวตัวซองเนี่ยเหมือนกับเล่มเมื่อสักครู่นี้ นะเหมือนกับเล่มเมื่อสักครู่นี้ แต่ว่า ดีไซน์ของเขามันจะ กระมุ้งกระมิ้งกว่ามีเล่มเดียวด้วยนะคุณผู้ชมพอดีคราวที่แล้วขึ้นมาแล้วมัน น่าจะ ไม่ค่อยชอบอะหลายคนไม่ค่อยชอบทรงเนี่ย ก็พูดได้ยากนะไม่สามารถที่จะเอาออกมาพูดได้ว่า มันดียังไงแล้วมันดีไซน์มันสวยไหมอะไรไหมเนี่ยนะเพราะว่าหลายคนไม่ชอบทรงนี้มันไม่ใช่พิมพ์นิยมครับแต่เรื่องของการใช้งานของเขาเนี่ยถือว่าค่อนข้างคล่องตัวอยู่แล้วก็ใช้งานได้ดีสนิมขึ้นยากครับนะจากแบรนด์โอมากาเสะแต่ถ้าเกิดว่าในงานของพวกมีดเชฟนะครับตัวนี้เนี่ย ไปใช้ใน พวกโรงแรมหรือในตามรีสอร์ทต่างๆเนี่ยทำงานได้ดีนะคนก็นิยมชอบเพราะว่าสไตล์มันจะไม่ค่อยเหมือนมีดทั่วๆไปนะฮะ สำหรับโอมากาเสะตัวปังตอตัวที่2อันนี้ก็มาเป็นทางเลือกแล้วกันครับเผื่อใครอยากได้เนาะนะฮะ ก็ราคาไม่มั่นใจนะ <laughs> ถามคุณแม่อีกทีไม่แพงครับไม่กี่ร้อยนะไม่กี่ร้อยไม่แน่ใจว่าตัว450ส่งฟรีหรือเปล่าตัวนี้ไม่แน่ใจเนาะหรืออาจจะถูกกว่านี้นะครับเดี๋ยวลองถามคุณแม่อีกทีนะผมลืมอันนี้ไม่ค่อยได้ขึ้นคุณผู้ชมมันนานขึ้นทีนะแต่ว่ารอบนี้เนี่ยพอดีเห็นมันวางๆอยู่แล้วก็หลายคนอาจจะไม่ค่อยได้เห็นหน้าตาตัวนี้หยิบขึ้นมาให้ดูกันนะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ450ส่งฟรีนะครับ หรือถ้าเกิดว่า ไม่มั่นใจถามแม่แล้วกันนะแม่รู้ <laughs> แม่จะเป็นคนจดอยู่กับราคาตลอดนะตัวส่วนตัวผมเองเนี่ย จะจำไม่ค่อยได้เพราะมีดมันค่อนข้างเยอะนะครับผมจะมีโอกาสได้ดูเต็มๆก็คือจะเป็นชุดของ พวกเซตงานที่เป็นมีดหมอเนี่ยผมจะมีโอกาสได้นั่งดูนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็โชว์มาสักระยะหนึ่งละ ไม่รู้ว่าอาจจะไม่ถูกใจใครหรือเปล่านะแต่ว่าตัวนี้ผมชอบ นะ หนึ่งในงานมีดที่ราคาถูกนะ250เองไม่รวมส่งนะครับมีค่าส่ง50บาทแต่ feeling ที่ได้เนี่ยใกล้เคียงกับงานมีดตัวราคาแพงมากๆเลยนะอาจจะยังไม่ถึงนะหรอกเพราะว่าตัวราคาแพงเนี่ยหลักพันกว่า 2,000 เนี่ยนะมันจะให้เท่ากับตัว200เนี่ยคงเป็นไปได้ยากนะแต่ feeling ตัวเนี้ยมันใกล้เคียงเนื่องจากว่ามีอะไรบ้าง ส่วนด้านหลังเนี่ยจะมีการ อาจจะพูดถึงดีไซน์ก่อนดีกว่าดีไซน์เขาทำออกมาดูหรูหรามีการทำเรซินแล้วก็ลงสีน้ำเงินเป็นน้ำเงินทะเลไว้ด้วย ด้ามจะเป็นด้ามไม้แท้นะครับแต่ว่าระหว่างที่ประสานกับเรซินเนี่ยก็ทำออกมาได้ดีอยู่พอสมควรนะรูปแล้วไม่มีการติดขัดเลยนะครับทั้งสองด้าน นะนี่มีการสลัดสีขาวไว้ด้วย บริเวณคลิปเหน็บนะครับเป็นคลิปเหน็บแบบทึบแล้วที่โคตรจ้าบกว่าคือเวลาพกกางเกงแล้วเนี่ยมันจะมองไม่เห็นครับเพราะว่าตัวก้นของคลิปเหน็บเนี่ยมันค่อนข้างเสมอกับตัวตูดของตัวมีดนะครับ space ช่องว่างค่อนข้างดีมีพื้นที่ให้ทำความสะอาดได้ง่าย นะแล้วก็ตัวสอดเชือกก็มีพื้นที่ให้สอดเชือกได้เยอะเช่นกันนะ ก็ถือว่าลงตัวอยู่นะในชุดของงานสวยงามนะครับตัวนี้เป็นประเภทสวยงามนะเข้าประกวดในรุ่นประเภทสวยงามนะครับ จุดการเปิดเนี่ย จะอยู่ที่ด้านหลังก็ได้นะตรง zipper เนี่ยก็ได้หรือ flipper ก็ได้หรือว่าตรงบริเวณด้านหน้าก็ได้ได้2ลักษณะนะครับความยาวขณะพับอยู่คาดว่าราวๆประมาณสัก4นิ้วนะ หมับโอ้โหเกือบ5นิ้วเลย ยาวมากตัวนี้เปิดออกมาครับคุณผู้ชม ไม่มีระบบ Assist Open นะครับก็คือต้องใช้แรงจากการเปิดตัว flipper ด้านหลังแบบเต็มๆเลยนะแต่ก็ไม่ได้หนักมากเพราะว่าระบบ ball bearing ตรงนี้ก็ flow ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ นะนี่ ก็ flow ใช้ได้นะฮะเป็นระบบ liner lock ครับสามารถจัดเก็บได้ด้วยมือข้างเดียวโดยการเอานิ้วโป้งเนี่ยยัดเข้าไปด้านในแล้วก็พับลงมานะครับแต่ระวังมือด้วยนะ flow ค่อนข้างดีหรือจะเปิดด้วยมือเดียวก็ได้ครับใช้นิ้วโป้งเนี่ยแหย่เข้าไปในช่องตรงนี้นะครับตรงรูเนี่ยเนาะนะ แล้วก็ดันออกมาแต่ว่ามันจะไม่ค่อยคล่องตัวเหมือนพวกงานที่เป็นประเภทแบบ พวกเขาเรียกว่าอะไรงานตัวแพงนะครับเนี่ยนะ เนี่ยก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับผมเก็บด้วยมือเดียวก็ได้นะ พอพับไปแล้วปั๊บเนี่ยจะเปิดขึ้นมาปั๊บเนี่ยมันจะมีความแบบดูดเล็กน้อยนะครับเพราะว่าป้องกันมีดเปิด มันเป็นระบบของเขานะเป็นระบบป้องกันมีดมันเปิดออกมานะ เปิดยากเหมือนกันนะพอสมควรเหมือนกันแต่ถ้าเกิดใช้เล็บเนี่ยเปิดแบบนี้นะครับผมก็พอได้นะครับนะระมัดระวังด้วยนะครับสำหรับคนที่ใช้งานไม่ค่อยคล่องนะ นี่คือตัวที่1นะเป็นทรงเอาเรียกเป็นรหัสดีกว่า CM 127ครับ CM 127ชอบตัวนี้ก็ใส่ได้เลยนะครับ250ไม่รวมค่าจัดส่งเนาะซึ่งตัวนี้เองก็เหมือนกันนะครับแต่เพียงแค่ว่าต่างกันตรงที่งานเรซินน่ะเป็นสีแดง เมื่อสักครู่เป็นสีออกน้ำเงินแบบคล้ำๆนะหรือว่าสีออกจะเกือบจะฟ้าแล้วล่ะนะครับนะเป็นเหมือนน้ำทะเล ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตรงปลายมีดที่เป็นพิมพ์นิยม ก็คือติดหล่อติดสวยติดเท่ติดจ้าบนะเพราะว่าตรงปลายเนี่ยมันค่อนข้างหล่อมีความปลายเชิดนิดนึงถ้ามีดปลายเชิดเนี่ยมันค่อนข้างหล่อ แล้วก็ด้านหลังจะมีร่องไว้ให้สำหรับรองนิ้วด้วยนะ ก็ถือว่า เป็นมีดอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจเนาะเน้นความสวยงามและใช้งานได้จริงเนี่ยก็ตัวนี้เลยครับผมคุ้มค่านะใช้ก็ไม่ต้องเสียดายเงินเพราะว่าราคาไม่ได้สูงมากมายนักนะครับ สีแดงก็จัดสีแดงได้หรือ ถ้าซอบบางกันอะซอบไว้เหลาออกแล้ววะ <laughs> ถ้าชอบนะถ้าชอบก็ตัวนี้ได้นะครับคุณผู้ชมนี่ นะ CM 137มันจะเป็นรุ่นที่มันใช้งานจริงๆ เพราะว่าบริเวณด้านหลังเนี่ยมีการเชิดขึ้นมาแต่เสียดายจะทำใช้งานทั้งทีก็ทำไม่สุดถ้ามีร่องตรงนี้ให้สักหน่อยหนึ่งสำหรับการวางนิ้วโป้งเนี่ยจะน่าประทับใจขึ้นมาอีกนะอีกเยอะเลยทีเดียวครับเพราะว่ามันจะทำให้หนึบขึ้นนะครับ นะ ตัวที่3ของงานมีดพับวันนี้เนาะสำหรับรุ่นนี้นะครับผม เป็นงานของน่าจะชองหมิงนะเนี่ยตอนนี้ชองหมิงนะครับ จากแบรนด์ชองหมิงนะโลโก้เป็นของชองหมิงเลยนะครับ CM ชองหมิงนะเนี่ยแสดงว่ามีตัวดูดด้านล่างนะครับเปิดนิ้วเดียวไม่ไหวนะ เปิดนิ้วเดียวไม่ไหวผลักออกยากนะครับค่อนข้างยากอยู่พอสมควรนะ มันจะมีความดูดเล็กน้อยนะคุณผู้ชมมันไม่เหมือนกับพวกตัวแพงถ้าตัวแพงเนี่ยมันจะโฟเลยนะครับมันจะแบบดันนิดเดียวไปเลยแสดงว่ามีระบบตัวล็อก นะครับ พอมันเข้ามาเงี้ยปั๊บเนี่ยคุณผู้ชมมันจะมีความตื้อนิดนึง มันจะไม่โฟล์จะไม่ลื่นไหลถ้าเป็นตัวแพงมันจะลื่นไหลได้เลยนะครับดันปั๊บออกเลยแต่ว่าตัวนี้คือต้านมือมันต้านมืออยู่พอสมควรนะฮะเนี่ย ต้านมืออยู่พอสมควรเพราะฉะนั้นแบบถ้าจะดึงจริงต้องใช้2นิ้วดันประกบด้านข้างก็ได้แต่ว่าการเปิดแบบนี้แสดงว่า flipper ก็เปิดได้ง่ายกว่านะ เนี่ยถ้าเปิดจริงๆเนี่ยผมจะใช้2นิ้วเนี่ยจิกเข้าไปนะครับดึงออกมาแล้วเปิดอย่างนี้ก็ได้ ก็จะง่ายกว่าแต่ถ้าดันถ้าเป็นเล่มแพงเนี่ยคุณผู้ชมใช่ไหมว่าแค่นิ้วโป้งอันเดียวเนี่ยดันออกมาแบบดันมาเลยนะมาแบบปรึ๊บเลยแต่อันนี้ต้องใช้แบบเนี้ยนะครับจิกขึ้นมาก่อนให้มันเปิดนิดนึงพอเพเยอะนิดนึงปั๊บเราก็ดันสุดได้เลยก็ใช้งานได้เลยนะฮะ นี่ เป็นระบบ liner lock นะครับนะมี2สี สีแดงก็เหมือนกัน เหมือนกันเลยครับปิดเปิดเหมือนกันเดะเลย นะเนี่ยพอจะเปิดปั๊บเนี่ยดันดึงนิดนึง ดึงให้มันเพเยอนิดนึงนะ ให้มันเพเยอแบบปึ๊กเนื้อนะครับเนี่ยครับเนี่ยสองนิ้วจีบไปเลยนะแล้วก็ดันตรงปลาย นะก็จะได้เลยนี่สำหรับคนที่กำลังหัดเปิดใหม่ๆนะมันจะคล่องตัวนะครับผมดันให้เพเยอนิดนึงแล้วก็ดันขึ้นมาแบบนี้ก็ใช้ได้เช่นกัน เวลาปิดก็กดที่ liner lock นะครับมือเดียวก็ปิดได้นะ กดที่ liner lock ตรงนี้ค้ำมาปั๊บแล้วก็พับลงนะครับก็ได้เลย เปิดดึงปุ๊บขึ้นมาแบบนี้ครับ smart ได้เหมือนกันนะครับ250 บาทไม่รวมค่าส่งครับมีค่าส่ง50 บาทนั่นเองครับ เอาละถ้าชอบไซส์เล็กก็มาตัวนี้ นะ150ไม่รวมส่งครับงานบัค เหลืออยู่ตัวเดียวเหรอ <laughs> วันนี้เหลือตัวเดียวเหรอเนี่ย จะเพียงพอต่อบริการหรือเปล่าเนี่ย เปิดขวดฝาจีบได้ครับคุณผู้ชม เพราะว่ามีร่องให้นะใส่พวงกุญแจได้ครบครันเป็นงานไม้นะตัวในดีไซน์ทุกอย่างก็คือออกแบบมาให้มันใช้งานได้ค่อนข้างกระทัดรัดนะครับผมไม่ใหญ่จนหนักจนเกินไปเนาะแล้วก็ตัวนี้เปิดด้วยมือเดียวก็แข็งๆนิดนึงนะเนี่ยออกจากแข็งๆนิดนึงนะแต่ก็ทำด้วยมือเดียวได้เพราะว่าเขาน่าจะตั้งค่าไว้ นะหรือว่าตั้งเซตไว้ให้มันแบบไม่หลวมจนเกินไปนะครับเพราะว่ามันจะทำให้การเปิดเนี่ย เปิดง่ายเกินไปแล้วมันอาจจะเกิดอันตรายได้เนาะก็เลยแบบฝืดๆนิดนึงนะครับเนี่ย เปิดได้แต่ไม่ฝืดเกินมากเกินไปนะครับ ทุกอย่างมันสามารถแบบทำได้เนาะแต่ก็จะแบบต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับคุณผู้ชม นะไม่ว่าจะเป็นการจัดเก็บหรือการเปิดนะครับเนี่ยนะ ตรงก้านเนี่ยจะช่วยเปิดได้เอานิ้วโป้งวางไว้นะครับดันขึ้นมา ดันเปิดมาแล้วก็เปิดเลยครับค่อนข้างแข็งนิดนึงเนี่ย ผ่อนได้นะครับเดี๋ยวผมผ่อนให้นิดนึงดีกว่าเวลาเปิดจะได้เบาๆนะครับ เดี๋ยวผ่อนให้นิดนึงนะ เนี่ยอ่ะ ก็ตัวนี้จะเป็นรหัส X48 ครับเปิดคมละ 100% นะไซส์จิ๋วเหลือตัวเดียวมั้งเนี่ย150ไม่รวมส่งนะครับมีค่าส่ง50 บาทครับ นะเป็นงานที่ โอ้โหคมกริบนะฮะ เรื่องของความคมนี่คือไว้ใจได้เลยฮะนะ ไว้ใจได้ไว้ใจได้เท่ด้วย หลายคนคงงงอ่ะถือมีดอะไรมาครับเนี่ยถ้าไม่ใช่สายมีดเนี่ยเขาจะไม่ค่อยเห็นรุ่นนี้กันนะครับถ้าเป็นสายสะสมมีดก็อาจจะได้เห็นบ้างนะครับแต่ถ้าเกิดไม่ใช่สายมีดเนี่ยก็จะไม่ค่อยเห็นนะดีไซน์สวยแบบนี้เลย นะครับ ก็150ครับไม่รวมส่งนะมีค่าส่ง50 บาทนะครับ ฮึบ เดี๋ยวจากนี้ไปเดี๋ยวผมจะมีกิจกรรมในช่วงเดือนธันวาคมนะครับคุณผู้ชมรอรับชมได้เลยนะ ร้านเราจะอัปเดตกิจกรรมเพื่อความสนุกสนานไปอีกเยอะๆเลยนะ แล้วก็ที่น่าสนใจก็คือตัวนี้จะเป็นดามัสกัสทรงน้ำเต้า ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ ใช้งานได้ดีเหมือนกันนะครับมีตัวเปิดมือเดียวเหมือนกันนะแต่รอบนี้น่าจะโฟเพราะมันเป็นตัว ผลิตออกมาค่อนข้าง มาตรฐานนะครับเนี่ย เป็นทรงดามัสกัสนะครับคือรุ่นหลังๆมาเนี่ยมีการทำให้การเปิดเนี่ยมันลำบากขึ้นนิดหน่อยเพราะว่ามันป้องกันแล้วเป็นระบบ safety นะครับก็คือเมื่อเราปิดสนิทไปแล้วแบบเนี้ย นะมันจะดันออกมาเนี่ยจะค่อนข้างยากนิดนึงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคนที่มีทักษะนะครับผมสามารถเปิดได้แบบนี้เลยนะสบายๆไปลองฝึกดูได้นะครับคุณผู้ชมนะ ตัวใบมีดเป็นดามัสกัสแท้นะครับไซส์จิ๋วๆนะตัวเนี้ย ไม่น่าจะข้าม500ใช่ไหมแม่ตัวนี้ <laughs> ไม่มั่นใจนะฮะ หยิบมาวางไว้เพราะบางทีตัวไหนที่ไม่ค่อยได้ขึ้นเนี่ยจะค่อนข้างไม่มั่นใจเดี๋ยวผมถามแม่สักครู่เลยแล้วกันนะครับ ว่าเท่าไหร่ นะคุณผู้ชม ตัวนี้450ฟรีค่าจัดส่งนะครับนะนึกออกแล้วนะ450ฟรีค่าจัดส่งอันนี้ราคาถูกต้องแล้วนะครับ ก่อนขึ้นไลฟ์เนี่ยผมก็ดูนะครับคุณผู้ชมว่ามันจะขึ้นอะไรบ้างก็ดูประมาณนึงนะครับแต่ไม่ได้เต็มๆเพราะว่าถ้าเกิดผมนั่งดูเต็มๆแล้วมานั่งไลฟ์นะครับผมจะหมดความสนุกทันที ผมชอบเปิดเจออะไรแล้วก็จะได้พูดถึงสิ่งนั้น เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ผมจะขึ้นมีดนะครับผมจะให้คุณแม่เป็นคนเอามาเซตไว้แต่จัดหมวดหมู่ให้แกหน่อยว่าวันนี้อยากพูดในหมวดหมู่อะไรหรือวันนี้เนี่ยอยากจะพูดในธีมของงานอะไรเช่น ธีมอยู่บ้านธีมไปแคมปิ้งหรืออะไรเงี้ยผมก็จะให้โจทย์ของคุณแม่ไปแล้วแม่ตั้งไว้ผมจะไม่มาดูแบบที่นี่เลยนะครับมาถึงพอผมเปิดหน้างานปั๊บผมจะได้เจออะไรผมจะได้พูดแบบสิ่งนั้นไปเลย นะแต่ตอนสั่งเนี่ยถามว่าดูไหมก็ดูครับดูในรายข้อมูลคือเรารู้อยู่แล้วว่ามันมีมีดประมาณนี้เราดูอยู่แล้วแต่ว่าเวลามาพูดจริงๆเนี่ยนะครับถ้าไปเห็นของก่อนอะไรก่อนเนี่ยมันมีการเตรียมตัวแล้วผมรู้สึกว่ามันไม่สนุก นะเพราะฉะนั้นต้องมาเจอแบบสดๆแบบนี้แหละ นะฮะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น SOG ด้ามดำประกับไม้นะครับ ก็เป็นคลิปเนี่ยสไตล์แบบทรงปลาฉลามอีกแล้วนะ มันก็มาอยู่ละสักระยะหนึ่งแล้วตัวนี้ราคา250 บาทไม่รวมส่งนะครับแต่ก็ยังงงอยู่ว่ามันไม่ไปได้ยังไงนะเพราะปกติแล้วเนี่ยมันเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่คนชอบนะแต่ก็ไม่เป็นไรครับอาจจะอิ่มก็ได้หลายคนอาจจะมีการได้ไปเยอะแล้วแล้วก็ค่อนข้างอิ่มตัวนะครับ สำหรับรุ่นนี้เนี่ยจะมีน้ำหนักอยู่ที่ โอ้โหเยอะมาก8ไป8 <laughs> อะไรกันเนี่ยมันหมดไวจังเลยก็ใช้ก็ ไม่ได้บ่อยเท่าไหร่นะ216 กรัมครับก็ถือว่าเป็นงานมีดพับที่หนักใช้ได้เลยนะคุณผู้ชมตัวแค่นี้ไซส์ขนาดนี้แต่หนักถึง216 กรัมเลยนะครับ ก็ถือว่าถ้าเป็นคุณผู้หญิงพกพาเนี่ยอาจจะเหนื่อยนิดนึงเพราะว่ามันค่อนข้างหนักนะครับ เปิดออกมา โอ้โห flow ดีมากเด้งหนึ่งเป๊าเลยนะฮะนี่ขนาดเป็นงานพับสะบัดนะยังเด้งดีขนาดนี้นะแอลลั่นปัดเลยฮะดูฮะนี่ โอ้โห ด้ามไม้ครีบฉลามแล้วก็มียี่ห้อ SOG ตีเข้าไว้แต่เป็นงานสำเนานะคุณผู้ชมตรงปลายจะเป็นปลาย slope นะงานสำเนาเนี่ยก็จะ drop วัสดุลงมาจากของจริง นะประมาณหนึ่ง เพราะว่ามันต้นทุนถูกกว่าของจริงราคาจบอยู่ที่ประมาณสัก 5-6 พันนะครับ นะตัวนี้ก็มีแบบตะข่ายไว้ด้วยนะบริเวณด้ามจับนะครับเป็นระบบ liner lock ครับคลิปเนี่ยแบบโปร่งนะแล้วก็กดลงมาปั๊บอย่างนี้เลย นะโอ้ไม่ได้นะมีตัวช่วยเปิดนะแข็งนะใช้2มือดีกว่าปลอดภัยกว่านะครับ แนะนำว่าเปิดแบบนี้ปลอดภัยกว่าเปิดเสร็จปั๊บอยากเก็บปั๊บก็พับกลับมาอย่างเงี้ยเลยปลอดภัยสบายใจหายห่วงนะฮะ SOG ด้ามดำประกับไม้ตัวนี้ราคาอยู่ที่250 บาทไม่รวมค่าจัดส่งนะครับมีค่าส่งอยู่ที่50 บาทนะ อีกสักหนึ่งรุ่น อีกสักหนึ่งรุ่นอีกสักหนึ่งรุ่น เอาเป็นตัวนี้ดีกว่า เดี๋ยวจะได้ขึ้นงานอย่างอื่นบ้างนะครับมีดพับมาหลายรายการแล้วไป10 กว่านาทีแล้วนะฮะ เอาเป็นตัวนี้ แมงป่องแดงหรือเปล่านะ มันเหมือนจะใช่ แมงป่องแดงจริงด้วยฮะคุณผู้ชม สำหรับเจ้านี่คืองานมีดพับแมงป่องแดงครับ F92 นะถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่สวยงาม แล้วก็น่าสะสมครับใช้งานง่ายครับกดแค่ตัวด้านหลังเล็กน้อยเท่านั้นนะครับเปิดทันทีแบบสุดเลยฮะ แทบไม่ต้องออกแรงในการสะบัดข้อมือเลยเพราะว่าในระบบของเขาเนี่ยมีตัวช่วยเปิดอยู่แล้วนะใบมีดเป็นทรงคารัมบิดครับมาพร้อมกับโค้ดโมเดล F92 งาน Cold Steel High Performance ครับแมงป่องแดง ด้ามจับจะมีรูสำหรับสอดนิ้วนะฮะใครที่คล่องๆเนี่ยสามารถใช้นิ้วสอดปั๊บแล้วก็ควงมีดได้แต่ถ้าเกิดไม่คล่องนี่อย่าไปหาทำนะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวจะไปบาดเจ็บเอานะอันตรายอยู่พอสมควรนะครับทีนี้ในการใช้งานเนี่ย ก็เห็นแล้วว่ามันเปิดง่ายใช่ไหมครับใบมีดต่างๆขึ้นสนิมได้ยากเนาะ สวยดีนะมีตัวทุบได้ด้วยนะครับแต่ทุบกระจกไม่ได้แค่นั้นเอง สำหรับงานคาราบิดครับ250 บาทไม่รวมส่งครับนะมีค่าส่ง50 บาท แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางฮะ โอเคครับผม วันนี้ก็จะขึ้นให้ประมาณเท่าที่เป็นไปได้แล้วกันนะครับนะ เอาเท่าที่มันจะพอให้ความสนุกสนานบันเทิงใจได้ แล้วก็อีกหนึ่งรุ่นวันนี้ที่อยากจะนำเสนอก็คือจะเป็น งานตัวนี้ดีกว่า ไม่ได้ทำรีวิวนานแล้ว มีให้บริการนะครับสำหรับเจ้างาน Rambo First Blood Part 2 นะ ก็ผมชอบงานกล่องๆเวลาที่จะเปิดเนี่ยมันรู้สึกสนุกแล้วก็ตื่นเต้นทุกครั้งถึงแม้จะรู้ว่าด้านในเป็นแบบไหนบ้างนะแต่ก็ตื่นเต้นทุกครั้งไป ตัวซองเนี่ยเป็นซองสีน้ำตาล นะแบบเป็นซองปั๊มนะที่เป็นปั๊มแบบนี้ ในส่วนของตัว ด้ายน่าจะเป็นด้ายสีน้ำตาลแบบเข้มๆจะมีกระดุมไว้ให้นะครับแกะออกมามับ ก็จะพร้อมใช้งานทันทีทีนี้ในส่วนของตัวใบมีดนะครับคุณผู้ชม มันจะเป็นงานสแตนเลสเนาะขึ้นสนิมได้ยาก นะตัวนี้จะมีการสร้างขึ้นมาทั้งหมด 10,000 เล่มนะเล่มนี้เป็นเล่มที่ 1807 นะครับ มันเป็นช่วงพิเศษนะหรือว่าครบรอบเป็นงานครบรอบถอดได้นะครับตัวด้านล่างใครไม่ชอบถอดได้เลยนะแต่อันนี้ใส่ไปเถอะ เขาแถมให้เขาใส่ไว้นะสอดเชือกได้นะ ตรงนี้เปิดใส่หยูกยาได้นะครับบางทีไปแคมปิ้งแล้วเกิดป่วยนะเข็มทิศมีให้ แล้วก็ จะเป็นกันน้ำคุณผู้ชมบางทีเดินทางแล้วมันชื้นๆใช่ไหมตัวนี้กันน้ำได้ไม้ขีดไฟเอ็นตกปลา นะ medicine หรือว่ายารักษาโรคก็ใส่ได้สปริงก็มีนะครับด้านในตรงนี้เนาะ นะก็สนใจจัดได้นะที่ ราคา600 บาทฟรีค่าจัดส่งนะครับผม เป็นมีดสไตล์ fighter สุดหล่อนะ fighter โคตรหล่อแล้วเล่มนี้ขึ้นปกด้วยนะ มับไหน ก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมแต่22 นาทีแหละ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะขึ้นไม่เยอะแล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวให้คุณแม่เนี่ยไปเดินเรื่อง ขอไฟมาลงร้านนะครับก็เดี๋ยวจะขึ้นไว้ประมาณนี้เนาะถ้าเย็นวันนี้พระเหรียญมาผมจะขึ้นไลฟ์นะคุณผู้ชมแต่เกิดว่าพระไม่มาเนี่ยอาจจะไม่ได้ขึ้นนะครับเพราะว่าไม่รู้จะขึ้นสินค้าอะไรจริงๆนะเดี๋ยวเรารอชมกันในคลิปถัดไปนะฮะ อ่ะโอเคประมาณนี้ครับคุณผู้ชมเนาะ อ่ะวันนี้ก็พอหอมปากหอมคอนะครับมาให้คุณผู้ชมได้ดูแก้เหงาแก้เบื่อนะฮะ ใครที่ชื่นชอบสินค้าตัวไหน 063-130-5304 ครับผมร้านมีดครูอ๋อยินดีให้บริการทุกท่านนะครับก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ